สารวัตรแจ๊ะส่งทีมงานปลอมเป็นนักเรียนดักรวบตั้มสถาปนิก กรรโชกทรัพย์ 200 ราย พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บัญชาการสืบสวนนครบาลสั่งการให้ทีมงานของพันตำรวจตรีธันพิรสิทธิ์จุลพิภพ หรือสารวัตรแจ๊ะ บุกเข้าจับกุมตัวนายธรรมศักดิ์ยุคตะวันหรือตั้มสถาปนิก คนร้ายก่อเหตุกรรโชกทรัพย์เหยื่อกว่า 200 ราย สารภาพเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 2:40 น.พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีสั่งการให้ทีมงาน ของสารวัตรแจ๊ะ บุกเข้าจับกุมตัวนายธรรมศักดิ์ยุคตะวันหรือตั้มสถาปนิกอายุ 39 ปีชาวจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ต้องหาตามหมายจับ 2 หมายจับศาลอาญามีนบุรีที่จ 1741/2567 ลงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ข้อหากรรโชกทรัพย์ และศาลจังหวัดบุรีรัมย์ที่จ 309/2565 ลงวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ของผู้อื่นโดยจับกุมตัวได้ที่ถนนพหลโยธินแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพ ทั้งนี้สืบเนื่องจากนายธรรมศักดิ์ ได้ตระเวนก่อเหตุหลอกเอาเงินจากประชาชนทั่วไปในห้วงปี 2565 จนถึงปัจจุบัน โดยมีการแอบอ้างตัวเองเป็นสถาปนิกออกแบบร้านกาแฟชื่อดังและประสบอุบัติเหตุรถล้ม เพิ่งออกจากโรงพยาบาลขอยืมโทรศัพท์เพื่อโทรหาญาติแต่สุดท้ายติดต่อใครไม่ได้จึงขอเก็บบังคับจากผู้เสียหาย ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน นอกจากนั้นยังเข้าไปรีดไถเอาเงินจากนักเรียนนักศึกษา ถึงในสถานศึกษาต่างๆในหลายจังหวัด โดยจะทำทีมีอาวุธอยู่ในกระเป๋าเพื่อข่มขู่ให้ผู้เสียหายเกิดความหวาดกลัวยอมเอาเงินให้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามการจับกุมครั้งนี้ทางทีมงานสารวัตรแจ๊ะ ต้องเก็บ รายละเอียดแกะรอยตามหาตัวผู้ก่อเหตุนานถึง 5 วัน หลังจากเหยื่อรายล่าสุดโดนไถเงินไปในพื้นที่เขตกทม กระทั่งพบว่านายธรรมศักดิ์กำลังเดินอยู่แถวสวนจตุจักรโดยให้ทีมงานผู้กองฟิล์มและหมวดป๊อป แต่งตัวเป็นนักศึกษานักเรียนนักศึกษาพอเจอคนร้ายก็เข้ารวบตัวไว้ได้ในทันที จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การภาคเศษ อ้างว่าไม่ได้กรรโชกแต่เป็นการขอเงิน ทำแบบนี้มาตั้งแต่ 2565 เพราะหางานทำไม่ได้ ประมาณปี 2566 ไปเร่ร่อนอยู่จังหวัดเชียงใหม่ จนหวิดเกือบถูกรุมประชาทัณฑ์แต่รอดมาได้เพราะยอมคืนเงินให้กับผู้เสียหาย ล่าสุดวันนี้ได้มาก่อเหตุที่ถนนพญาไทได้เงินมา 800 บาท แต่นำไปเล่นพนันออนไลน์หมดแล้วจนเหลือเงินติดตัวเพียง 50 บาท โดยจะชอบให้เหยื่อโอนเงินเข้า True Money เพราะจะนำไปเล่นพนันออนไลน์ เบื้องต้นจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.จระเข้น้อยดำเนินคดีต่อไป ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชกล่าวว่าเรายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหา เพราะเราได้ข้อมูลจากผู้เสียหายมาแล้วหลายราย ซึ่งขัดแย้งกับที่คนร้ายอ้าง และคดีนี้นับได้ว่าผู้ต้องหาเป็นภัยต่อสังคมอย่างแท้จริง เพราะมีพฤติกรรมเร่ร่อนไปทั่วประเทศ ก่อเหตุทุกวันที่น่ากลัวคือคนร้ายจะมุ่งเน้นเฉพาะเหยื่อที่เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา เชื่อว่าตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมา มีผู้เสียหายกว่า 200 รายที่ตกเป็นเหยื่อให้กับมิจฉาชีพรายนี้ ซึ่งในจำนวนนี้ยังมีอีกมากที่ปล่อยผ่าน ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีเพราะมูลค่าทรัพย์สินไม่มาก ดังนั้นเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะ ผมขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชน ผู้ใดที่เคยถูกผู้ต้องหารายนี้กรรโชกทรัพย์ หรือหลอกเอาทรัพย์สินด้วยวิธีการใดๆ สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่เพจสืบนครบาล เราจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง เพราะแม้จะไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์แต่หากเป็นความเดือดร้อนของประชาชน เราจะทำทันที ตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นี่นะครับ ก็มือดีนะครับ สืบนครบาลนะครับสารวัตรแจ๊ะนะครับ ก็ได้วางยุทธการจับผู้ร้ายได้นะครับ โดยปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อล่อให้ผู้กระทำความผิดนั้นนะครับ เหมือนเราจะปลอมตัวเป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็ล่อให้ผู้กระทำความผิดเข้ามาติดกับดัก และก็ทำการจับกุม